อ่ะยื่นพานครับยื่นพานเจ้าบ่าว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 จับครับ
ยื่นพานยื่นพาน
ประคองประคองประคองแขนอ่า
อ่า
ไม่เห็นชื่อมั่ง
ให้พรลูกหลานให้พรลูก
อ่ะ
ให้พรให้พร
อ่า วันนี้เป็นวันดีแม่ก็ขอให้ลูกทั้งสองจงมีความสุขทำกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ใส่ซองด้วยใส่ซองไปด้วย
อ่าวาง
วาง
ใส่ซองไปด้วยอันนั้นอะไรอะแกะเป็นเป็นพวกอะไร
ทอง
เอาทองผูกเลย ผูกเลยแกะผูกเลย
เดี๋ยวมองกล้องก่อนครับมองกล้องก่อน
แกะผูกเลย
อ่าจับจับเลยครับแม่จับเลยหนึ่งสอง โอเค
อ้าว
อ่าแกะแกะดิแกะผูกดิ
เอง
ไม่เดี๋ยวให้ให้แม่แม่แกะเนี่ยแกะทองผูกผูกผูกเลยผูกเจ้าบ่าวเลย
ยัง
อ่า
แม่แม่บอกจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์
ผูกให้เจ้าบ่าวเลยจ้ะอ่า
เก็บไว้เซอร์ไพรส์เขาไง
ทองหนักสิบบาทจ้ะ
ไม่ดาว
อ่าได้ได้สวมสวมเลยจ้ะ
อ้าวทองสามกิโลออกมาแล้วครับ
หนวดกุ้งหนวดกุ้ง
อ่ะเอ็มเอ็มมือ
ของใครของใครของใคร
ของเจ้าบ่าวอ่า เรามือไหว้
เอาแค่หนวดกุ้งพอนะ
เออ
อ่ะแม่หันหน้ามาแม่หันหน้ามองกล้องครับแม่แม่
เอ็มแม่จะอยาก
คนขยันนะคนขยัน
เดี๋ยวมองไม่เห็น มองไม่เห็นตะขอ
อ่ะ อ่ะเกิดครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวทำท่าจับหน่อยครับทำท่าจับอ่า
อ้าว
อ่ามองกล้องครับ กระเป๋าพนมมือกระเป๋าพนมมือหนึ่งสองขอรูปครับหนึ่งสอง
อ่าหนุ่มหนุ่มลองเอานะ
เออ ถ้าเองแต่งแต่งเที่ยวสองน่าจะได้เส้นใหญ่กว่านี้อีก
เออใช่ใช่เที่ยวสอง
อ่ะผูกข้อไม้ข้อมือ
ข้อมือด้านขวา
อ่าผูกผูก คนละเส้นคนละเส้นคนละเส้น
อ่ะใช่ เอาทำไมพานข้างหลัง
ทองรุ่นเหรอเอ็ม
ไอ้ทองแม่บอกแล้วว่ามันหลุดมองไม่เห็นตะขอ
ขอใส่ไม่เข้า
เอออ๋ออ่ะของมันเล็กเหรอ อ่า
อายุแค่นี้
แน่นๆนะ
เออ เออ ว่าอ่ะผูกผูกข้อมือ อ่า
อืมเหยียบเข้าไป
<laughs>
เออ
ทางเจ้าภาพขออนุญาตแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเดี๋ยวพิธี พิธีเสร็จแล้วก็จะร่วมรับประทานอาหารกันนะครับกราบสามครั้งลูกกราบสามครั้งกราบสามครั้ง
มาแล้วเดี๋ยวส่งของรับไหว้
ของไอ้นั่นของด้วยของมอบของก่อนมอบของมอบมอบ
ฟินฟินถอยหลังฟินถอยหลัง
มอบของ มอบของด้วย
เจ้าบ่าวขึ้นหน้ามาเจ้าบ่าว อ่ารับของครับพ่อรับด้วยพ่อรับด้วย
อ่า อ่า
อ่ามองกล้องครับ หนึ่งสองรูปนะครับหนึ่งสอง
กราบสามครั้งลูกกราบสามครั้ง
เรียบร้อยครับ
กราบสามครั้งค่ะกราบสามครั้ง เชิญคุณแม่เจ้าบ่าวครับขอกราบเชิญครับคุณแม่เจ้าบ่าวครับ
เปิดเอกสารค่ะ เปิดเอกสาร
อ่ะเชิญครับคุณยายเชิญครับ สามได้แม่กราบสามครั้ง
สามครั้งเหมือนกัน ไม่ต้องแบมือ ยื่นผ่าน
ผ่าน
อวยพรหน่อยครับ
ยายให้พรลูกหลานด้วยนะจ๊ะ
สายสิญจน์อยู่ด้านขวามือนะครับ
แล้วพี่ยอดมายังเห็นป่ะ ฮะ มาแล้วป่ะ
ยายไม่อวยพรอะไรเนี่ยเลย ยอดทองทองยอดเพชร
อ่า
ตอนล้างสิบล้อ
ว่าไม่เอา
ล้างสิบล้อเลย รอบ อยู่เลยรอบ
เอานี้เลย
รอบ
ส่งส่งของรับไหว้เพิ่งไหว้อย่าเพิ่งไหว้ เดี๋ยวรับซองก่อนรับซองก่อนรับซองก่อน
สองสอง
ก็ให้เขานั่งตรงโต๊ะ
มอบของจ้ามอบของจ้า
เอาวาง
มอบของ
ไอ้การบอกเขาที่ คนมาไม่รู้
ของรับไหว้ อ่ามองกล้องนะครับ
ไม่พออ่ะ
นะ
ที่ไม่พอ
หนึ่งสองอีกรูปนะอีกหนึ่งสอง
ก็ถึงไม่ว่าเนี่ย
เรียบร้อยครับอ่ะกราบสามครั้งก่อน
กราบกราบกราบนึงกราบ
กราบก่อน
เอาพระลานนะ อ่า กราบ
อ่ามาหนึ่งสอง โอเคอากราบสามครั้ง
กราบสามครั้งนู้นอ่า เชิญครับพี่ปานาเชิญครับพี่ปานาเลยครับทางฝ่ายเจ้าบ่าวอ้อยฝ่ายเจ้าสาวครับ เชิญจ้าทีละห้าคนก็ได้จ้าสามก็ได้ห้าก็ได้จ้าเชิญจ้า เดี๋ยวเสร็จจะได้รับประทานกัน
หนูมาก่อนมา
สามก็ได้ห้าก็ได้จ้า
เราไปก่อนนะเติม
อ่าพี่เติมอ่ะพี่เติมอยู่ไหนจ้าพี่เติม อ่า
หนูกูได้
อากราบหนึ่งครั้ง
ออกงานแล้ว
ทองใหญ่เปล่า
นะ
อ่
ฟินบอกเอาที่เอาที่คอกัน
กราบหนึ่งครั้ง อ้าวส่งพาน
สามครั้งใช่เหรอ
เฮ้ยพอไหม
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ้าวส่งพานส่งพาน
ได้ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ตากยายจะให้พร
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ให้เงินทองไหลมาเทมา เหมือนสายน้ำ
อืม
และให้หมดทุกข์หมดโศกนะทำมาหากินนะอย่าทำมาหาเก็บนะ หาย อะไรพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บอ้าว
อ้าว อ้าว
รับซองก่อนรับซอง
ไม่มีอะไรมีแค่นี้
โอเค
เอาไปนับนับดูแล้วกันว่าเท่าไหร่
อืม
โอเค เอาไปเก็บเอาเก็บข้างหลังเก็บข้างหลัง
อ่าผ้าผ้าผ้า
นับเลยเขาจะใส่ซองเองเขาอยู่กี่กูไม่รู้นะเว้ย
ขอรับไหว้ขอรับไหว้ รับไม้ไม้ไม้ อ่ามากล้องก่อนนะครับ หนึ่งสองขออีกรูปครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
เอากราบหนึ่งครั้ง
กราบกราบหนึ่งครั้งกราบหนึ่งครั้ง
อ่าส่งไม้มือ อ่าส่งไม้มือจ้ะ
กราบก่อนกราบก่อนกราบก่อนแล้วค่อยผูกไฟผิด ผูกไฟผิด
ส่งไม้มือก่อน
รักษานะลูก
เข้าขั้นตอนไปนิด
ได้ไหม
ลุกขึ้นก็ลำบาก
สลับที่ไม่ได้เหรอเล็กให้เล็กนั่งในได้ไหม
มันไม่
มันก็ยุกยิกก็ยุกยิกไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออรู้แล้ว
มันเถิบขึ้นเถิบลงไง
อ่า
เฮ้ยถูกแล้วหรือซ้ายใช่กว่าถูกแล้ว ออกกำลังกายหน่อยออกกำลังกาย
ตลอดกาล ตลอดกาล
แบตกูที่ไม่รู้จะพอป่ะเนี่ย
นะ
แบต
แบตหมดเลย
<laughs>
แบตหมดพี่ดูไง
เหลือหน่อยเดียว
เออ คุยแบบเปลี่ยนลองเปลี่ยนป่ะ แบตลองเปลี่ยนป่ะ
อ่าเรียบร้อยครับ
มันต้องชาร์จอะสิ
เชิญเลยครับ
วันนี้
เชิญจ้าเชิญจ้า
วันนี้ไม่ได้แบตชาร์จมา
ทีละห้าคนก็ได้จ้าทีละห้าคนเลยจ้าสามหรือห้าก็แล้วแต่จ้า สามหรือห้าก็ได้จ้าแล้วแต่
มัดลมทีเดียวเลยก็ได้
เออลงไปเลยที่สามสามมาสวยไป
สามจ้าสามหรือห้าก็ได้จ้า
เอออ่ามันนั่งไม่พอ
เอาแมสออกได้นะครับจะได้เห็นหน้า ยื่นพาน อวยพรยายอวยพรได้เลยครับ วางซองไว้ข้างหลัง ผูกข้อมือก่อน
ผูกข้อมือจ้าผูกข้อมือ
ไม่ ไม่เป็นไร พอรับไหว้ก่อน
จ้าของเราไหว้เออ
เอามากล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาทีเดียวเลยเอามา
เอามาให้ให้หมดเลยดิ
โอเค มองกล้องครับ
นานแล้วเมื่อย
แมสแมส หนึ่งสองขอยกครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
จ้า ขอบคุณมาเรียพระคุณ
อ่าเชิญเลยครับ
อ่าเชิญญาติเจ้าสาวครับเชิญพี่ปานาเชิญครับ สามสามคนนะหรือห้าคนนับได้กันนะไม่เป็นไรแล้วแต่ เชิญครับผม
สามคนสามคนพอแล้ว
ห้าคนแคบใช่ไหม
ห้องห้าครับ
มันแคบมันแคบ
แคบนะแคบนะ
เอาไม่ได้ครับ ห้าห้า
เออนั่งแล้วก็ได้แต่นี่ถ่ายรูปก็ไม่เห็นนะดิ
เออ
ข้างบนได้คนหนึ่งอ่าได้ได้
เออห้าคนนะ
นั่งตักนั่งตักคนหนึ่ง
เออ
เออ
สอนมาเลยโถ่บวช
เออสอนไปเลย
ครับหนึ่งครั้ง ยื่นพานครับ
อ่าส่งพานอบให้พรลูกหลาน
อยู่เย็นเป็นสุขนะช่วยกันทำทำมาช่วยกันทำมากินนะอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนเหมือนปู่นะเออ
เออ
เฮ้ย มีเมียคนเดียวพอนะอย่าเอาเหมือนปู่นะ
เออ
เอาต้องสอนเนี่ยบอกมีเมียคนเดียวนะ
อ่าสายสิญจน์
อ่ะผูกผูกกันมาก็มือ
อย่าทำเหมือนปู่ เออ
เออ
อยู่กันจนแก่จนเฒ่าถึง
ผูกกันมามือก่อนก็ได้อ่ะส่งมาเลยอ่าได้แล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวปลุกปลุกเข้าไว้ก่อน
ยังไม่ผูกเลย เออ
มึงจะทำชั่วแบบปู่ก็แล้วกัน
เออ
เออ ดูปู่ดู
สลับคู่สลับก็ที่ผัวใครสลับ
เออดูปู่เป็นตัวอย่างนะ
นี่คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตัวอย่างที่ดีๆใครอ่ะ
นี่คนที่เท่าไหร่แล้ว นับไม่ถ้วนอ๋อเหรออันนั้นไม่ต้องนับ เฒ่าถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยลูก
ดูแลกันดีๆนะอยู่เองนะ ตีมาละ เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะถึงนั่นเดี๋ยวจะไปตีกัน เจ๊กล้องหน่อยอย่าไปตีกัน
เจ๊งเลย
ฮะหมด
หมดเลย
อ๋อแจ้งยังหมดแล้วทำไงอ่ะ
ดูแลหลานดีๆนะ
หมดแล้ว
เนี่ย
ไอ้นาก็เสือกมาเปิด
จะทิ้งหลานฉันเมื่อไหร่ฉันตายตายเลยนะ
เพลงด้วยไม่ต้องอะ
อ๋อ
จะลง YouTube ให้ลงไม่ได้แล้ว
ถ้าเปิดเพลงแล้วมันเกี่ยวมันนั่นเหรอ
เพลงมันลิขสิทธิ์ไงมันลงไม่ได้ไง
เลออ๋อ
ลงได้แต่เฟซอย่างเดียว
เลออ๋อเป็นอย่างงี้นะ
YouTube มันลงได้ดูได้นานเข้าใจไหม YouTube เนี่ยมันอยู่ไว้มันอยู่ไว้เลย
ใช่ใช่ อืม มันก็อยู่ในนี้เลยใช่ไหม
เออถ้ามันมีเพลงไปแล้วไม่ได้แล้วไงมันติดลิขสิทธิ์
ก็แปลกกันนะตรงนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวขอทำท่ารับของไปก่อนเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
นี่หมดแล้วล่ะ
หมด
เออพอมันดับไปแล้วรอบนึงดับอีกเที่ยวก็หมดแล้ว
ครับรับของรับของ
อ๋อ
หันหันหันแบนมาหน่อยครับหันแบน อ่าโอเคมองกล้องครับ หนึ่งสองขออีกรูปครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ กลับแบบกลับแล้วเนี่ย ยังยังกลับแล้วกลับแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
เอาโอเค
อาเชิญครับอีกห้าอีกอีกสามท่านครับเชิญครับ
ขอให้มีความสุข
เชิญเชิญ เชิญครับ
ไปเลยทีละห้าคนเลยไป
เอาปูแล้วเว้ยเรียกปู
โอ้โห
ไปเดี๋ยวจะช่วยซ้อมเขา
ก็อย่างก็ต้องก็ต้องช่วยกันตะวุ่นป่ะ
กราบหนึ่ง
ฮะ
ต้องช่วยกันตะวุ่นป่ะ
ครั้ง
ของเราพวกเราอ่ะ
บ้าน
เออเอ้ยไม่ได้ดิฮะ ไม่ต้องไปช่วยชาววุ้นอะไรวุ้นเขาไม่ไม่ไม่ได้จ่ายคาร์ดช่วยแม่ไปเลย
เหรอ
พ่อแม่มันนั่นแหละ
อ๋อ
ชาววุ้นเขาไม่ได้จ่ายคาร์ดเลย
ไม่ใช่ ได้ได้รู้อ่ะอ๋อพวกเจ้าแม่ไปเลย
อืม
อ้าว
วุ้นเขาบอกไปเฉย
มองครับหนึ่งสองโอเคครับผม
เออ
ผูกไฟฟินครับผูกไฟฟินก่อน
ครับเชิญท่านสจ จอเลยยินมีเจริญ ได้เกียรติ มาในงานนะเชิญครับเชิญครับ มารับไหว้หลานก่อนเข้ามาแล้ว
เจอกันทุกงานครับไรวินนี่เจอกันทุกงานสจ
ไอ้เจ๊แต๋วกลับไปยังไงเจ๊แต๋ว
อืม
เจ๊แต๋วกลับไปยัง
ยัง
ฮะ
ยังไม่ได้กินข้าวจะกลับอะไรกัน
เจ๊แต๋วนะครับมารับไหว้ว่าไหว้หลานด้วยเจ๊แต๋ว มันยังไม่มา
แซววิตุอยู่นะฮะ
พี่ทุกกลับแล้วช่วยงานแล้วเนี่ย ไปงานต่อ
เออ
เออ
พี่เตยล่ะ
พี่เสือไม่ได้ไป พี่ยอดอยู่
ฟินหน่อยหลังฟิน ฟินถอยหลัง มา ฟินต้องพับเพียบมัน ไม่หลับ
เยอะเปล่าเยอะไม่ได้กลับบ้านแล้ว
เออ
ครบยังครบยัง
ไม่รู้ว่าใครอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวทำท่าจับ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ใครไม่ได้
เออ
มองกล้องครับ
เฮ้ย รู้จักจำไว้ไม่ได้
หนึ่งสองขอรูปนะครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ อากาศหนึ่งครั้ง
เชิญครับอีกตั้งห้าท่านนะครับเชิญครับผมเชิญเชิญได้รวดเร็วเวลาตอนนี้เริ่มหนึ่งทุ่มแล้วเดี๋ยวเที่ยงจะได้ทานอาหารกัน
เอา เอาเลยสจเข้าก่อนเลย
เชิญครับเชิญ
เดี๋ยวจะไปงานอื่นต่อ
เออคนบ้านไกล ข่าวไม่เข้าคนบ้านไกลไม่จะกลับบ้านแล้ว
ขอห้าได้ไหม
ไม่คนนี้ไม่คนนี้ ไม่คนนี้ไม่คนหนึ่งใครอีกคนหนึ่งก็ได้อ่ะ ไม่คนเลย
เอาไงเฮ้ยมา
ได้ห้าคน
มา เออก็ว่าแล้วไง
กราบหนึ่งครั้งยื่นพาน
อ่าไม่เป็นไรอ่ะ ไม่ยัง
บังกันหมดเลย
เอาได้ไม่เป็น ฮะ
เออ
อวยพรหน่อยครับอวยพรให้คู่บ่าวสาวหน่อยครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเว้ยเฮ้ย
ยัง
อะไรเนี่ย เอาบอกมาให้เลย เอาไปวางให้ให้เองนะ